สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับรายการ วิทยาศาสตร์การแพทย์ก้าวไกลสู่ชุมชน กับกระผมณัฐพงศ์ นัคราโรจน์ผู้ดำเนินรายการ ใบย่านางตำรับยาแก้ไข้ สมุนไพรอายุวัฒนะ ใบย่านางเป็นสมุนไพรโบราณ สุดมหัศจรรย์ที่เปี่ยมสรรพคุณทางยา และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง เรามาทำความรู้จักกับสมุนไพรชนิดนี้กันเถอะ ย่านางหรือใบย่านาง ภาคเหนือจะเรียกว่าจ้อยนาง ภาคกลางจะเรียกว่าเถาย่านาง เถาวัลย์เขียว ส่วนภาคใต้จะเรียกว่าญาตินาง เป็นพืชในตระกูลไม้เลื้อย โดยใบย่านางเป็นพืชที่มีฤทธิ์เย็น สามารถช่วยดับพิษร้อนต่างๆได้ ส่วนที่มีประโยชน์และถูกนำมาใช้ในการรักษาโรคมากที่สุด ก็คือส่วนของใบ โดยใบย่านางนอกจากจะมีฤทธิ์เย็นแล้ว ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณสูง นอกจากนี้ยังถูกจัดเอาไว้ในตำราสมุนไพรโดยเป็นยาอายุวัฒนะอีกด้วย ประโยชน์ของใบย่านางในการรักษาโรคนั้นมีดังนี้ รักษาและป้องกันโรคภัยต่างๆ เช่น ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง ป้องกันและบำบัดการเกิดโรคหัวใจ ลดอัตราการเกิดโรคมะเร็ง รักษาโรคภูมิแพ้ ไอ จาม มีน้ำมูก ระบบทางเดินอาหาร ช่วยรักษาอาการท้องเสีย และช่วยฆ่าเชื้อโรคที่เป็นต้นเหตุได้ บรรเทาอาการปวดท้องอย่างเฉียบพลัน แก้อาการท้องผูก และลดอาการแสบท้อง ระบบทางเดินหายใจ ช่วยป้องกันโรคหอบหืด ช่วยรักษาอาการของโรคไซนัสเป็นต้น ระบบผิวหนัง ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร ช่วยป้องกันไม่ให้เส้นเลือดฝอยภายใต้ผิวหนังแตก ช่วยรักษาการตกกะ ช่วยรักษาโรคเริม งูสวัด ช่วยชะลอการเกิดผมหงอก ทำให้ผมดำและนุ่มชุ่มชื้นอีกด้วย ในการทำน้ำใบย่านางนั้น สัดส่วนที่เราใช้ใบย่านางนั้น ในเด็กจะใช้ หนึ่งถึงห้า ใบ ต่อน้ำ หนึ่งถึงสาม แก้ว ส่วนในผู้ใหญ่จะใช้ สิบถึงยี่สิบ ใบ ต่อน้ำ หนึ่งถึงสาม แก้ว โดยมีขั้นตอนการทำน้ำใบย่านางดังนี้ ใช้ใบย่านางสด ล้างทำความสะอาด โขก ขยี้ หรือใส่เครื่องปั่น แล้วเติมน้ำ กรองน้ำใบย่านางที่ได้ผ่านกระชอน ง่ายๆเพียงเท่านี้เอง ในการดื่มน้ำใบย่านางนั้น ดื่มแต่ละครั้งให้ดื่มครึ่งถึงหนึ่งแก้ว วันละ สองถึงสาม เวลาก่อนอาหาร หรือตอนท้องว่าง โดยเราอาจจะผสมเจือจางแทนน้ำดื่มก็ได้ แต่ไม่ควรเก็บไว้เกิน สี่ ชั่วโมง เพราะมักจะมีกลิ่นเปรี้ยว ไม่เหมาะที่จะดื่ม แต่ถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็น จะเก็บไว้ได้ สามถึงเจ็ด วัน โดยให้สังเกตกลิ่นเปรี้ยวเป็นหลัก นอกจากนำมาคั้นเป็นน้ำดื่มแล้ว ใบย่านางยังนิยมนำมาทำเป็นอาหารชนิดต่างๆอีกด้วย เช่น แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ แกงอ่อม แกงเห็ด แกงเลียง หรือรับประทานสดๆกับน้ำพริกก็ได้ด้วยนะครับ โทษของใบย่านาง ในปัจจุบันยังไม่มีการวิจัยพิสูจน์ได้ว่าใบย่านางนั้นมีโทษต่อร่างกายอย่างไรบ้าง แต่ก็มีคำเตือนถึงผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายว่าไม่ควรดื่ม เพราะสารอาหารอย่างวิตามิน เอ ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ที่อยู่ในใบย่านางนั้น จะทำให้เกิดการสะสม และทำให้การทำงานของไตลดลง ครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่าสรรพคุณที่มากมายของใบย่านางนั้น คงจะทำให้คุณผู้ฟังเริ่มสนใจสมุนไพรชนิดนี้กันมากขึ้นแล้วนะครับ แต่การใช้ก็ควรจะใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสม เพราะสมุนไพรชนิดนี้ถึงจะมีประโยชน์มากมาย แต่ถ้าเราใช้มากเกินไปหรือไม่ถูกวิธี ก็อาจจะเกิดผลเสียตามมาได้นะครับ ถึงตอนนี้ก็คงหมดเวลาของรายการแล้วนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันอังคารหน้า ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวัสดีครับ